สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านของเรานะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ แวบเก่งมากนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นต้นทุเรียนนะครับ ที่พ่อปลูกไว้นะครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้คุณพ่อก็เปิดสปริงเกอร์รดน้ำอยู่นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ เราก็เดินออกมาตรงถนนหน้าบ้านนะครับ แวะตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนตรงนี้มันสะอาดมากนะครับ <laughs> หลังๆมานี้แบบไม่มีคนทำความสะอาดก็จะรกๆ อันนี้จะเป็นดอกอะไรสักอย่างนะครับ ที่เขาทำกระทงนะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดินออกมาหน้าบ้านแล้วนะครับ มีต้นชมพู่ด้วยนะครับ มีทั้งหมดสองต้นด้วยกันนะครับ แต่ก็ไม่เคยกินสักทีนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านตอนยามค่ำมันก็จะร่มรื่นกันเลยนะครับ นี่ครับ สองฝั่งข้างทางนะครับของบ้านเรานะครับ ตอนเย็นนี้อากาศจะดีมากๆนะครับ แดดกำลังส่องบ้านมาเลยนะครับ พระอาทิตย์ของเรานะครับ นี่ตรงนี้จะมีกล้วยด้วยนะครับ มีกล้วยหนึ่งเครือนะครับ ยังเขียวๆอยู่เลยนะครับ <laughs> น่ากินมากนะครับ ก็รับโอโซนนะครับ ช่วงค่ำนะครับ แล้วก็รับสารก่อมะเร็งด้วยนะครับ จากดวงอาทิตย์นะครับ นี่ทุกคนเคยเล่นต้นอันนี้กันไหมครับ อ้าว หายไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีต้นมะม่วงนะครับ ตอนนี้มะม่วงกำลังออกดอกนะครับ เจ้าเม็ดมะม่วง เอ้ย ไม่ใช่เม็ดมะม่วงสิ ลูกมะม่วงนี่น่าจะประมาณเท่านิ้วก้อยเราแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่กลับมาต้นนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ใครเคยเล่นบ้างเอ่ยนะครับ มันจะเป็นเหมือนหนอนนะครับ <laughs> นี่ครับ เจ้าดอกหญ้าเนี่ยครับ รูดออกมาใช่ไหมครับ มันมีลักษณะเป็นเหมือนหนอนนะครับ ที่มันมีขนออกมา <laughs> นะครับ ตอนเด็กๆนี่ชอบเล่นมากนะครับ ก็สนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่บังเอิญมองไปเห็นนะครับ เจ้าก้านของต้นมะม่วงครับ มันไปค้างอยู่บนสายไฟฟ้านะครับ ไม่รู้ว่าไปค้างได้ยังไงนะครับ ไกลมากนะครับ บรรยากาศตอนเย็นที่บ้านนี่คือโอเคนะครับ ไร้มลพิษนะครับ มองมานี่ครับ บังเอิญเจอเจ้ามดนะครับ เจ้ามดแดงน้อยนะครับ มาไต่อยู่บนต้นอะไรนะ ต้นผักกระถินใช่ไหมครับ กระถินริมทางนะครับ <laughs> พุง อุ้ย จะบอกว่าพุงใหญ่มากนะครับ พุงผมใหญ่มากทุกคนนะครับ ก็เดินเล่นไปนะครับ ตามประสาของคนที่มาพักผ่อนที่บ้านของเรานั่นเองนะครับ เอ้ย อ้วนมากนะครับ หน้าก็ออกนะครับ <laughs> หน้าก็ออก พุงก็ออก ก้นก็ออก